ครับวันนี้อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport นะฮะพามาชมงานติดตั้งนะครับชุดแต่ง อันนี้เป็นชิ้นหน้านะครับเปิดพร้อม Daylight แบบนี้ฮะ Daytime Running นะครับเป็น3มิตินะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีเดียวตัวรถตัดด้วยสีดำเงานะฮะแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์นะครับมี Stitching นะครับเส้นแดงแบบนี้ฮะสวยๆนะครับ จากค่าย Rider นะฮะ แบบนี้ครับ นี่ฮะ Rider โอเคครับตามต่อที่คิ้วล้อด้านข้างนะครับ เปลี่ยนล้อมาใหม่ใส่คิ้วล้อสวยเลยนะครับ2ชิ้นนะครับชิ้นปลายกันชนและชิ้นตัวรถนะครับเป็นสีดำเงานะครับ มาตามต่อที่ด้านหลังต่อเลยนะครับ ด้านหลังเป็น3ชิ้นนะครับ ชิ้นประตูชิ้นตัวรถแล้วก็ชิ้นกันชนนะครับกันชนท้ายนั่นเองนะครับกันชนท้ายก็ยังคงใส่นะครับตัว นี่ครับ ตัวสปอยเลอร์นะครับเรียกว่าสปอยเลอร์ท้ายนะครับแบบนี้ หรือบางคนเรียกสเกิร์ตท้ายแล้วแต่เรียกนะครับสเกิร์ตท้ายชิ้นสีเดียวตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำเงานะครับมีท่อเป็นท่อนี่ฮะ แบบนี้ข้าวหลามตัดนะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ ทั้งหมด4อันนะครับเป็นท่อหลอกนะครับแบบนี้ แล้วก็มี grille แบบนี้ฮะ shark grille แบบนี้ มีไฟด้วยนะครับ นี่ฮะไรเดอร์เป็นโลโก้นะฮะ สีเดียวตัวรถนะครับเป็นแล้วก็ตัดด้วยสีบรอนซ์แล้วก็สีดำเงานะครับแล้วก็มี stitching แดงวิ่งนะครับรอบตัวแบบนี้สวยๆนะฮะ มาดูแบบนี้ครับสวยเลยนะครับ แล้วก็ใส่คาดเอวท้ายนะครับตัวนี้ คาดเอวท้าย Pajero Sport นะครับ มี2สีนะครับเบรกกับ นี่ฮะสีแดงนะครับกับสี ขาวนะครับ ที่แสงแบบค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ นี่ผมปรับแสงให้ดูแล้วกันนะฮะจะได้เห็นนะครับเหมือนสายตาเราเห็นแบบนี้ฮะ ตาน้ามองเห็นแบบนี้ฮะแต่กล้องจะมองไม่เห็นเนื่องจากแสงเขาจ้ามากอันนี้ผมปรับแสงให้ดูเล็กให้ดูความสว่าง น้อยลงนะครับแบบนี้ฮะ ใครอยากได้แบบนี้ก็ inbox มาสอบถามกันได้นะครับสำหรับชุดแต่ง ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับคลิปนี้น้าลาไปก่อนสวัสดีครับ